15 years old.
Tada!
<laughs> Baseball. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดินไปด้วยคุยไปด้วยอ่ะหมด วันนี้เราเข้าเมืองกันนะคะทุกคน วันนี้แม่กับพ่อมัดพาพี่เอมม่ามาตรวจสายตาค่ะ พอดีว่าคุณครูเขาผิดสังเกตอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะเขาก็เลยแนะนำให้มาเช็คสายตาค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาก็ดีกว่าที่มีปัญหาแล้วไม่มาเช็คอะเนาะ ก็เลยจำเป็นต้องพาพี่เอมม่ามาเช็คสายตาค่ะ เขาอาจจะสายตาสั้นเหมือนแม่ก็ได้เนาะ เดี๋ยวขอเข้าไปข้างในก่อนนะคะ ทุกคนถึงร้านแว่นแล้วค่ะ ค่ะเมื่อกี้ก็พาพี่เอมม่าไป เข้าร้านแว่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือพนักงานเขาแนะนำว่าพี่เอมม่าต่ำกว่า 15 ปี จะต้องเข้าไปตรวจกับหมอประจำค่ะ เด็กๆเนี่ยเขาจะมีหมอประจำตัวใช่ไหมคะ ก็พนักงานบอกว่าถ้าต่ำกว่า 15 เนี่ยก็คือเขาต้องเข้าหาหมอก่อนค่ะ ต้องตัดแว่นยังไงเดี๋ยวเขาจะ ส่งตัวมาอีกทีค่ะ หมอประจำนี่จะต้องนัดล่วงหน้าค่ะ จะต้องโทรนัดก่อนนะเนาะ วันนี้ก็ไม่น่าจะทันค่ะ แม่ก็เลยดีกว่าเสียเวลาแล้วก็เลยนัดวัดสายตาตัดคอนแทคเลนส์ไปเลยเนาะพนักงานก็ให้คิวมาตอนบ่าย 3:30ค่ะ ให้แม่ไปตรวจสายตาแล้วก็ตัดคอนแทคเลนส์เนาะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะพาพ่อมัดไปซื้อกางเกงค่ะ กางเกงยีนกางเกงใส่ หนาวอะค่ะ มันพังหมดเลย <laughs> จะพานางมาซื้อทีไรนางก็บอกยังใส่ได้ยังใส่ได้เพราะมันนี่จะเป็นคนใช้ของคุ้มค่ะ พวกเสื้อผ้านี่จะใช้คุ้มค่ะ จะใช้จนแบบมันไม่สามารถไปต่อได้ก็คือมันขาดได้ละค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกเทคโนโลยีพวกกล้องโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยโอ้โหนางจะอัพทุกรุ่นอะไรประมาณนี้ แต่พวกเสื้อผ้านี่นางไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ <laughs> แปลกคนมากค่ะ อัญญาดูนกเหรอ นกทำอะไรคะ
ไม่หิวข้าว
นกหิวข้าว
แต่
นกไม่หิวข้าวหรอก นกก็กินไปเรื่อยๆแหละลูกกินทั้งวันเลย เบเบ้
มาม่า
จ๋า
น้องต้องกินปลา
นกต้องกินขนมปัง
ใช่
ทำไมรู้อะคะ ทำไมนกต้องกินขนมปังคะ
ใช่ เดี๋ยว ต้องเขาให้
อ๋อเขาต้องให้ขนมปังเหรอ
ใช่
อ๋อนกก็กินทั้งวันนี่แหละลูก เดี๋ยวเขากินข้าวข้างนอก
ใช่
เดี๋ยวเขาก็โยนให้นก เดี๋ยวนกก็อิ่มทั้งวันอ่ะ มันยังไม่ต้องห่วงนกนะ
ใช่มาม่า
ฮะ
เขาเรียนตอนนี้
เนาะ นกก็อ้วนมากเลยเห็นไหมเขากินอิ่มลูก ไม่ต้องห่วงนะคะ ห่วงนกจะไม่มีข้าวกิน <laughs> อัญญาเอ้ย
Hirondelle, c'est blanc.
เดี๋ยวพาเด็กๆมากินอะไรก่อนนะคะทุกคน ก่อนที่จะไปซื้อของค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวหิวกันเนาะ
เป็นเปล่า
เต้นเบาๆใช่ค่ะ ระวังหกนะคะ เสียบจะเข็นค่ะเสียบอยากเข็นเนาะ
Can you move?
ป๊าป๊าป๊า La,
ค่ะ ไปจ่ายเงินกันค่ะ หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปซื้อกางเกงให้พ่อมัดกันนะคะ ไปอีกร้านหนึ่งเนาะ ร้านที่เราจะไปนี่เป็นร้านสำหรับวัยรุ่นนะคะทุกคน รองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋าหมวกอะไรก็คือแบบว่าเป็นสไตล์ของวัยรุ่นล้วนๆนะคะ ถ้าวัยรุ่นในเมืองอ่ะเขาจะชอบมาซื้อร้านนี้กันเนาะ แม่ก็ชอบมาซื้อรองเท้าซื้อแบบว่า เสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ตอนนี้ถึงร้านแล้วนะคะ ทุกคน
Tu vois?
คือถ้าให้นางเลือก เสื้อผ้าเองนี่โอ้โหปวดกระบาลมากค่ะ
Ça c'est
เลือกเสื้อผ้าไม่ดูรูปร่างตัวเองเลยอะ
the style when I
เป็นทรง แบบคล้ายๆแบบฮิปฮอปอะขากระบอกใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
This is the style I have
อุ้ย when you was young when you 17 but now you 36 สรุปว่าร้านนี้ไม่ใช่สไตล์ของพ่อมัดนะคะ
16.
พ่อมัดใส่แล้วแบบว่า <laughs> มันดูตลกไปเลยค่ะ ต้องพาไปร้านซาร่าค่ะ พ่อมัดเนี่ยสไตล์นางใส่อะเสื้อผ้ากางเกงอะจะอยู่ที่ซาร่า H&M อะไรประมาณเนี้ยค่ะ นางจะใส่ได้ใส่แล้วดูดีค่ะ แต่ถ้ามาสไตล์วัยรุ่นสไตล์บาสเกตบอลสไตล์ฮิปฮอปอะไรเงี้ยนางใส่แล้วมันจะดูแบบพรุงพรังไปเลยค่ะ ตอนแรกนางก็มั่นใจที่จะใส่นะแล้วแบบ <laughs> พอมาอยู่กับแม่แม่แบบ เธออะไรแบบสะกิดนางนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ต้องแต่งตัวให้เหมาะกับรูปร่างตัวเองหน่อย จะได้ดูดีเนาะก็เป็นห่วงนางนั่นแหละ นางก็เลยเชื่อ ตั้งแต่นางฟังแม่นะ เวลาไปบ้านปู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนปู่หรือว่าคนแก่คนเฒ่าเนี่ยเขาก็จะแบบชมว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้แต่งตัวดูดีขึ้นนะน่ารักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนเหมือนแต่งตัวแบบไม่ดูแลตัวเองอ่ะทุกคน คนอื่นเขาใส่ฮิปฮอปนางก็จะฮิปฮอปกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ก่อนเข้าห้างก็ต้องล้างมือนะคะ ไปลูกไป พี่มาเห็นกล้อง CCTV ค่ะนางก็เลยโบกไม้โบกมือ หลังจากที่ซื้อกางเกงให้พ่อมดเสร็จก็พาเด็กๆมาดูหนังสือค่ะพี่มาอยากดูหนังสือเนาะ
C'est pas pour.
อันจะเอานี่
Mama ni
อ๋ออันนี้ไหนมันเป็นยังไงคะ
satu. Mama tam.
อ๋อจับดูแล้วมันก็ นิ่มๆอ่าฮะหนังสือร้องได้ด้วยค่ะอ๋อมีเสียงช้างไปจ่ายเงินได้ยังคะ
Ja, ben
ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่รถไม่สามารถวิ่งผ่านได้ เขาก็จะมีเก้าอี้วางไว้ให้ผู้คนแบบว่านั่งคุยกันนั่งเล่นกันค่ะ ตลอดแนวนู่นเลยค่ะ ใกล้จะคริสต์มาสแล้ว ในเมืองก็จะประดับประดาไปด้วยหลอดไฟค่ะ หลอดไฟแสงสีในยามค่ำคืนก็จะสวยมากเลยนะคะ เขาแขวนบนต้นไม้แล้วก็แบบว่า ระโยงระยางย้อยลงมาค่ะ นั่นแหละซิลเดี๋ยวคุณลุงทำให้นะคะ
ไม่ติดติดละ
ไม่เอานิจิล่าใช่ไหมคะ อันยังไม่เอานิจิล่าหรอ โอเค
Ouais, il n'y a pas, on a pris nature. D'accord? D'accord.
ระวังรถ ระวังรถ
Ça va?
ให้มาถือให้ไหม จับอย่างนี้จับข้างบนมานิดนึง ตอนนี้กำลังเดินไปหาสนามเด็กเล่นให้เด็กๆเขาเล่นสักพักหนึ่งอะค่ะ แม่รอตรวจสายตาเนาะ เด็กๆต้องการปลดปล่อยพลังค่ะ ไม่งั้นก็จะ <laughs> งองแงงงองแงงกันอยู่อย่างนี้ค่ะ ดูค่ะใบไม้ร่วง ใบไม้หล่นแล้วในเมืองเนาะ อันนี้ต้นเมเปิ้ลนะคะทุกคน
Érable.
เว้ยเสค่ะ
Ça monte pas. Va, va jouer, va.
สวยมากเลย ดูค่ะ อุ้ยต้นนี้สวย เราไปดูกันค่ะ ต้นนี้สวยมากทุกคน แต่เสียดายมันเปียกค่ะ ไม่งั้นจะลงกลิ้งสักนิดหนึ่ง <laughs> ถ้าเสกวะ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ค่ะ แต่ว่ามันเปลี่ยนสีได้สวยมาก ที่สวิตนะคะ ถึงจะอยู่ในเมืองแต่ว่าตามสวนสาธารณะหรือว่าตามขอบถนนอะไรเนี่ยค่ะ ต้นไม้จะเยอะมาก เพราะว่าในเมืองเนี่ยรถเยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องการต้นไม้มาดูดคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ที่สวิตเขาก็จะปลูกต้นไม้ไว้เยอะมาก บางที่เป็นป่าเลยนะคะ เหมือนโซนข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นป่าเลย เขาก็ยังแบบอนุรักษ์ความเป็นป่าไว้ ไม่แผ้วถางสร้างสิ่งก่อสร้างเยอะเกินไปค่ะ โซนไหนเป็นอาคารเป็นห้างสรรพสินค้าเขาก็จะจัดเป็นโซน แล้วก็แซมด้วยต้นไม้เนี่ยค่ะ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งก็ใหญ่มากค่ะทุกคน ถึงมันจะใหญ่อย่างนี้ แต่ว่าความปลอดภัยก็มีนะคะ ถ้าเกิดว่าต้นไหนที่มันผุมันแก่มันทรุดโทรมแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาตัดกิ่งตัดก้านตัด ต้นมันทิ้งไปค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นอันตรายต่อผู้คนที่อาศัยอยู่แถวนี้เนาะต้นไม้ในเมืองเนี้ยเจ้าหน้าที่เขาดูแลดีมากเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเนี่ยสักพักเขาก็คงจะมากวาด ใบไม้ค่ะ อันนี้น่าจะกวาดไม่ทันค่ะ ก็เลยยังเห็นเยอะอยู่เนาะความจริงเขาจะแบบว่ามีที่เป่าค่ะ เป่าใบไม้แล้วก็มากวาดใบไม้ออกทั้งหมดเลยค่ะ คือเขาจะไม่ปล่อยให้มันรกจนเกินไปเนาะ รัฐที่แม่อยู่เนี่ย คล้ายๆชนบทค่ะทุกคน ประชากรจะไม่แออัดจะไม่หนาแน่นเท่าไหร่เนาะถ้าเทียบกับโซนเจนีวาโซนซูริก โซนนู้นก็จะแน่นแล้วก็ผู้คนพลุกพล่านมากกว่าค่ะ คนวาเลเนี่ยจะใช้ชีวิตชิลมากค่ะ ชิลทุกอย่าง บางคนบอกว่าฝรั่งเนี่ยจะตรงต่อเวลา สมมุติว่าถ้าเพื่อนหรือครอบครัวอะไรเงี้ยนัดพบปะเนาะนัดกันเที่ยงอาจจะมาสักเที่ยงครึ่งหรืออะไรเงี้ยเขาก็ไม่ซีเรียสกันนะคะ คนวาเลค่ะ จะค่อนข้างที่จะชิลใช้ชีวิตแบบว่า ไม่ค่อยเคร่งเครียดเท่าไหร่ค่ะสำหรับแม่แม่รู้สึกแบบนั้นเนาะ ประมาณ <laughs> ทุกคนเมื่อกี้ตลกมากเลย What you want to do when Emma she was 15 years old?
Tada.
<laughs> Baseball.
มันมีกลุ่มวัยรุ่นค่ะ
If she come with the boy like this in the house, I say, sure, sure, sure.
เมื่อกี้มีพวก เด็กวัยรุ่นนะคะเขามานั่งเล่นกันนั่นแหละ ก็คือช่วงวัยรุ่นแล้วก็แบบห้าวอะไรอย่างเงี้ย ก็มีหนุ่มๆสาวๆมานั่งจีบกัน แล้วก็พูดแบบว่า พูดอะไรที่มันไม่ดีอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องอย่างว่าอะไรอย่างเงี้ยพอมัดเขาก็แบบทำท่าตีไม้เบสบอลอยู่ 3-4 รอบอะ เขาบอกว่าถ้าเอ็มมาโตเป็นสาวแล้วแบบว่าคบเพื่อนแบบแก๊งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือเขา ต้องผ่านต้องเจอพ่ออะไรประมาณเนี้ยแม่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นแบบศัพท์วัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ไม่ได้สนใจอะไร แต่พอมัดเขาฟังทั้งหมดแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบ ตอนที่สมัยฉันเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ย ถึงฉันจะเกเรถึงฉันจะดื้อแต่ก็มีความแบบว่ายังมีมารยาทกว่านี้อะไรเขาบอกอย่างนั้น แต่ว่าเด็กสมัยนี้คือแบบว่า ถ้าหลุดออกมาจากบ้านแล้วพ่อแม่ไม่สนใจก็คือแบบ สุดๆอะค่ะ ทั้งการพูดการจาทั้งกิริยาท่าทางคือ
Je passe pas dedans, j'ai un trop gros.
มันน่าเกลียดเกินไปอะไรประมาณนี้เนาะพอมัดเขาก็รับไม่ได้เขาก็ทำท่าตีไม้เบสบอลอยู่ 3-4 ครั้งอะส่วนตัวเนี่ยแม่คิดว่าสังคมในเมืองกับสังคมบนเขามันค่อนข้างต่างกันค่ะ คือสังคมในเมืองนี่เขา เหมือนต่างคนต่างอยู่นั่นแหละค่ะ เด็กวัยรุ่น จะ เกเรจะอะไรเขาก็ไม่ค่อยสนใจกันเนาะถ้าบนเขาอย่างเงี้ยลองไปพูดอย่างนี้ในสวนสาธารณะเนี่ยพ่อแม่ก็แบบ คือไม่รู้ลูกใครเขาก็จะสั่งสอนตรงนั้นเลย แต่พอมัดเขาบอกว่าเด็กในเมืองอ่ะไม่ค่อยกล้าแตะเพราะว่าพ่อแม่เขายังสั่งสอนไม่ได้เลย แล้วเราจะไปอะไรยังไงอย่างเงี้ย เพราะมันอยู่ในช่วงห้าวด้วยแล้วเราก็มีลูกเล็ก ๆ ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สนใจดีกว่าแกก็บอกงั้น แต่ก็หมั่นเคี้ยวอยู่เหมือนกันเขาบอก <laughs> มันบอกว่าหมั่นเคี้ยวอยู่เหมือนกันว่างั้น เอ็มม่าได้ยินเขาพูดอะไรกันไหมได้ยินทั้งหมดไหมคะ
T'as écouté ce qu'ils ont dit les enfants là?
เอ็มม่าคิดว่ายังไงลูก
T'as compris quoi ce qu'ils ont dit? Ah, c'est bien. She said she don't want to speak because every many bad word. <laughs>
Et toi, tu m'interdis de dire des mots.
พี่เอ็มมาเขาบอกหนูไม่อยากพูดเพราะว่ามันมีแต่คำหยาบเลยว่างั้น ไม่อยากคือเขาได้ยินแต่ เขาไม่สนใจเขาบอก
Non, t'as vu tout ça là? C'est même pas celui.
ได้ยินแต่เขาไม่อยากสนใจ บางครั้งก็ให้ลูกมาเรียนรู้อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ เราจะได้รู้ปฏิกิริยาลูกเราว่าเขาเป็นยังไงอะค่ะ <laughs> Your daughter
Yeah, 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 papa ciao. Yeah,
ป๊าป๊าอุ้ม
papa où? Papa jette. Rien fini.
<laughs>
Maman, j'ai vu au moins deux.
No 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 no
Si, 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 si.
no no no
Si.
พี่เอมาบอกอยากกินชาไข่มุกค่ะ ร้านชาไข่มุกไต้หวันจะอยู่ตรงนั้นนะนางบอกว่า นางอยากกิน
On ira acheter, d'accord?
แม่ก็เลยแกล้งค่ะ
Tu veux un bubble tea?
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไปร้าน
Et je me rappelle à Zurich,
แว่นตานะ คะ
elle s'est tombée sur petit bubble par terre.
แม่จะไปตัดสายแม่จะไปวัดสายตาตัดคอนแทคเลนส์ค่ะ เนี่ยจะได้มีคอนแทคเลนส์ใส่ จะได้ไม่ต้องใส่แว่นแล้วฮู้ฮู้ ระวังรถ ลูก
Et moi, je vais à l'ophtalmo.
มา
Non.
มาเอ็มมาเดินเร็วๆลูก
J'ai pas envie d'aller à l'ophtalmo.
อากาศเย็นลงแล้วค่ะ ปีนี้มาลุ้นกันค่ะว่าจะมีตลาดคริสต์มาสไหมเนาะ ถ้าเกิดมีแม่ก็จะหาเวลาชวนพ่อมัดลงมาดูของในตลาดคริสต์มาสค่ะ เขาก็จะประดับประดาตกแต่งแล้วก็เป็นสินค้าทำมือล้วนๆเลยนะคะ ที่มาขายในตลาดคริสต์มาสอะค่ะ
T, V, V.
เดี๋ยว มาเข้าไปร้านแว่นก่อน
Après,
แล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อ
on va d'abord regarder les lentilles pour maman.
ชาไข่มุกเนาะ
Masque.
แมสโอเค
On va là.
ค่ะเดี๋ยวแม่ถึงร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเข้าไปในร้านก่อนค่ะ หลังจากที่วัดสายตาตัดคอนแทคเลนส์ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่รู้สึกว่าใส่แล้วคือสบายตามาก เพราะว่าสายตาแม่เปลี่ยนนะคะ จากที่ซื้อที่เมืองไทยคือมันแค่เท่าไหร่แค่150หรืออะไรสักอย่าง แต่อันนี้คือสายตามันเพิ่มขึ้นค่ะ ก็เลยมาตัดแล้วก็ใส่ใหม่อันนี้แบบใส่สบายมากค่ะทุกคน ค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนค่ะ ตื่นค่ะลูก แฟนคุณคอพับ ลูกคุณคอพับ พับพับพับ บิชบิชบิช ไปแล้วนั่น ออกมาดูเร็วเร็ว เร็วมาดูมาดูมาดู ตรงนู้นน่ะมาเห็นวิ่งไปตรงนู้นหรือใช่หรือเปล่า กวาง ลงมาดูลงมาดู มาเห็นวิ่งเข้าไปในป่าเมื่อกี้ตรงนู้นน่ะไปดูสิหรือมันเป็นลาปัง ลาปังไหม
กระต่ายเว้ง
ใช่กระต่ายไหม มาเดี๋ยวไปดูกับมาม่าก่อนมาม่าอยากเห็น ลงมาดูมาดูลงมาดูอะไรคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรคะ อะไรนะ เสื้อเพียมาเอาลงไปให้แล้วมานี่ เร็วๆมาดูก่อนมาดูมาดูมาดู นางตัวโตแล้วค่ะแม่ไออุ้มไม่ไหวแล้ว บางครั้งก็ต้องใช้วิธีแบบว่าสีถนนชัยค่ะ <laughs> เมื่อกี้มาม่าเห็นขึ้นไปตรงนู้นแล้วอัญญาดาเห็นไหม
Maman,
ไม่เห็นหรอ กลับบ้านแล้วแหละเนาะ มันน่าจะกลับบ้านแล้วแหละ เรียบร้อยค่ะ เข้าบ้านเลย ค่ะทุกคนถ้ายังไงคลิปนี้แม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปจัดการอาหารเย็นให้พ่อลูกเขาแล้วค่ะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงขอลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
แสบเข้าไปนอนต่อแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวแสบเข้าไปนอนในห้องหมาม่าต่อละ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย